ปีนออกไปอีกแล้ว อย่าไปลูก ข้างนอกมันร้อน ลงมา ลงมาเร็ว ลงมาลูก แซม ลงลง ไม่ออกข้างนอก มันมีกั้งตะข่ายแล้วก็ยังจะปีนออกไปอีก จะปีนไปทำไม ลงมาลูก เร็ว แซมลงมาฝั่งนี้ แซม แซมไม่ไปลูก ลงมานี่ ลงมานี่มา มาหามิมี่ มาแล้ว มา ลงทางนี้ เออ ลงมาเร็ว ลงมาลูก ไต่มา สไปเดอร์เหมียวมาเร็ว เร็วลงมาลูก มา ลงมานี่ ลงค่ะ มา ไม่เอาไม่ไปลูก ลงได้ไหม นี่ อืม ลงตรงรถนี่ก็ได้ลูก มา จำตรงนี้ มาเร็ว มา แซมมานี่ แซมไม่เอา แซม เออ แซม ปีนจนได้ ปีนจนได้ ปีนออกไปจนได้ อืม มา เข้าบ้านเลยมา มาลูกมา แซมมา แซม เข้ามา ร้อนจะตายดูซิข้างนอกอ่ะ ดูซิฮะเนี่ย แดดร้อนเห็นไหม โอ้โห ม้วนไม่ออก ม้วน เข้ามา ร้อน ม้วน แซมเข้าบ้าน ม้วนออกไป อืม เข้าไปแล้วคุณชายแซมอ่ะ ปีนออกไปได้เนี่ย หนีเที่ยว จะหนีเที่ยวใช่ไหม อืม เนี่ยอยู่ในเนี้ยร่มๆ อือ เย็นๆ ข้างนอกร้อนจะตายลูก ใช่ไหมแซม หือ